คนเรามีเงินสามารถซื้อเสื้อผ้าได้
นี่
แต่ไม่สามารถซื้อสไตล์การแต่งตัวได้
อันนี้ยังคมไม่พอนะ
ยังไม่คม
เอาแบบคมด้วยและตลกด้วย เอาคมด้วยตลกด้วย
ปูโคตรดีปูโคตรใหญ่
ผมยกฉายาเขาคือตลกเทวดา ตลกเทวดาคือที่ไหนหาที่นั่น
โอ้โหหาแน่
เมื่อกี้นี่นะ
ใส่ไม้ใช้ไม้
มันไม่มีไวยพจน์
ไวเลส
นี่แค่น้ำจิ้มยังไม่ถึงไก่ทอดหาดใหญ่
เห็นไหม
แค่น้ำจิ้มสองแล้วสองแล้วสองแล้ว
สองแล้วมีเล่นเอาใจคนทางใต้ ต่อไปเล่นเอาใจคนที่อยู่สุพรรณบุรี
สาลี่อะไรของมึงเนี่ย
คำคม
เกิดมาอย่าดูถูกตัวเองครับ ต่อให้คุณจนวันหนึ่งคุณต้องรวยได้ วันหนึ่งคนรวยอาจจะกลับมาจนก็ได้ชีวิตคนเราไม่ต่างนะครับอย่าดูถูกตัวเองจำผมไว้ดีครับคนที่ไม่มีน้ำยา คือคนที่ไม่ได้ขายขนมจีน นี่นะกูแค่อยู่กับมึงเบรกแรกนะ มึงเชื่อไหมกูตึงขมับมากจริง
เก่ง และแต่ละคนต้องเลือกทีละคนเลยนะ
เลือกทีละคน
ครับ
ทีละคนเนี่ยแบบเมื่อวานซื้อเนี่ย
กูไม่เคยเที่ยว
อ้าวพลอยแจงนั่งดูเป็นแค่นี้ไป
ไอ้แจงไม่เป็นไรหรอกมึงอะเวลาเมียกูอยู่มึงชอบเล่นแบบเนี้ย มึงไม่สังเกตแล้ววันไหนกูมากับมึงเมียกูมาตลอด
โอเคอ่ะไปเที่ยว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 โอเค
กูอยากรู้อย่างชาติที่แล้วกูไปทำเวรทำกรรมอะไรมึงไว้ว่าไปแกล้งอะไรมึงไว้หรือเปล่า
ก็หนูไม่เที่ยวหนูไม่เคยเที่ยวไม่เคยไปไหนไม่เคยพี่ป๋องคนไม่ดีหนูดีดีประเสริฐหนูไม่เที่ยว